แน็กคะเห็น
อ่ะครับ
ครับผม
ก่อนหน้านี้บอกว่าเราจะไม่รับงานแล้ว
ใช่คือถ้าลองไปย้อนดีผมไม่อยากทำงานแล้วก็อยากทำงานแค่ที่อยากทำอะไรเงี้ยครับผมใช่
แล้วเรื่องนี้อะไรยังไงถึงได้มาลงได้อะ
เรื่องนี้ผมแบบพอได้บทมาแล้วแบบโอ้ยผมว่าน่าเล่นนะใครที่ได้โชคดีแล้วก็ได้ทั้งความโชคดีทั้งความกดดันมาอะไรเงี้ยครับผม
แปลว่าเราก็กดดันมากเลยใช่ไหม
กดดันไหมก็ผมลองไปเปิดหนังดูอะไรเงี้ยเพราะว่าไม่ได้ดูแล้วลองเปิดทั้งหนังแบบทุกตอนที่เขาเคยทำมาเราก็แบบแอบแบบโอ้พี่บีเขาเล่นกันดีมากนะอะไรเงี้ยเราก็จะพยายามทำให้ดีที่สุด
เพราะว่ายิ่งเป็นพี่ติ๊ก
ตรงเนี้ย ใช่เป็นพี่ติ๊กเป็นลูกพี่เต๋าด้วยอะไรเงี้ยฮะ
แปลว่าต้องทำการบ้านเยอะไหม
ใช่ต้องทำการบ้านเยอะไหมก็เราจะพยายามทำให้ดีที่สุดก็ลองผมลองเปิดดูแล้วก็ลองถามเพื่อนว่าเฮ้ยเขาเป็นยังไงนะอะไรเงี้ยใช่
งานส่วนใหญ่ตอนนี้ที่เราเลือกรับคือเลือกจากตัวงานใช่ไหมคะหรือว่า
ไม่เอาจริงเนี่ยลองไปถามผมไม่ทำอะไรสักอย่างเลยงานถ้างานไปไหนนิดหน่อยก็ไม่ไปอะไรเงี้ยก็มีอันนี้อันเดียวเลย
อีเวนต์ก็ไม่รับ
ทำไมครับเราถึงไม่รับงาน
มี ผมเป็นคนคิดเยอะไม่ได้มีอะไรดีนะแต่ว่าแบบเป็นคนแบบคิดมากมายไม่ชอบไปนู่นไม่ชอบไปนี่อะไรเงี้ย
ติดหรือเปล่า
ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าแบบคือเป็นโลกส่วนตัวสูงมากกว่า
คืออีเวนต์เราก็ไม่รับเลย
ใช่ ไม่รับเลยใช่
พอมันเป็นอย่างนี้หลายคนคิดว่าเราจะออกจากวงการไปแล้ว
ก็ไม่เป็นไรเราแค่ว่าเราแบบเราไม่ได้ทำเยอะเราไม่ได้รวยไม่ได้มีอะไรแต่ว่าเราก็ทำแค่ที่เราอยากทำเราสบายใจเพราะพ่อแม่ผมเขาไม่ได้มาบังคับอยู่แล้วเราไม่ได้ต้องการว่าต้องมีเงินอะไรเยอะแยะมากมาย
เราเบื่อกับวงการหรือเปล่าครับเราถึงไม่อยาก
เบื่อไหมจริงๆไม่ใช่เบื่อแค่ว่าขี้เกียจทำงานใช่ขี้เกียจทำงานอะไรที่ว่าต้องแบบตื่นเช้าทำงานนานๆอะไรเงี้ยครับผม
แต่จะไม่ชอบคนทำงานที่เป็นเวลาตามเวลาที่กำหนดใช่ไหม
จริงๆไม่ใช่อย่างนั้นแค่ว่าถ้าเรารู้ว่าเราไม่พร้อมที่จะทำงานเราก็ไม่ควรทำดีกว่าใช่ฮะ
แล้วเรียนเป็นยังไงครับตอน
เรียนตอนนี้ก็ไม่ดีฮะก็ว่าผมก็ต้องเริ่มใหม่เพราะผมก็ตอนแรกจะเป็นทหารอยู่แล้วแต่ว่าตัดสินใจว่า ถ้าติดถ้าเขาละครเนี่ยถ้าเราไม่ติดเราก็จะทำงานละคร ถ้าตอนแรกติดก็จะไปเป็นทหารเต็มตัวอะไรอย่างนี้อยู่แล้ว
คือ
ใช่
คิดเสร็จออกจากวงการเต็มตัวเลยใช่ไหม
ผมไม่ได้เฟดออกแค่ผมสุดท้ายคือคำผมคือผมเลือกทำงานที่ผมอยากทำแค่นั้นเองทำแล้วสบายใจไม่ต้องเครียดไม่ต้องไปทำนู่นนี่กับใครอะไร
ทีนี้มันทำแบบว่าเหมือนว่าโฟกัสเองก็ออกมาบอกเหมือนกันว่าเห็นแน็กเป็นต้นแบบที่คือคิดที่จะออกจากวงการเหมือนกัน
คือแต่ละคนเนี่ยผมว่าไม่ได้คิดอยากออกจากวงการหรอกแค่ว่าเขามีอารมณ์ส่วนตัว
อืม
ผมไม่อยากไปแข่งกับใครไม่อยากไปยืนกับคนนู้นไม่อยากไปยืนกับคนนี้อยากแบบทำงานที่เราทำแล้วสบายใจไม่กดดันใช่
แล้วเราวางแผนไว้ว่าถ้าเราไม่ได้ทำในวงการแล้วเราจะไปทำอะไร
ครับ จริงๆผมก็มีทำหลายอย่างจริงผมอยากแบบดูพวกจริงๆก็ที่ทำเนี่ยก็อยากทำเกี่ยวกับรถทำเกี่ยวอะไรพวกนี้ด้วยกับพี่ๆเขาอะไรพวกนี้
เราชอบด้านนี้อยู่แล้ว
ใช่ผมเลยไม่ได้กังวลว่าแบบผมต้องทำอันนี้อย่างเดียวอะไร
ที่เราไป ที่บ้านก็มีบอกไว้ไหมว่าแบบเฮ้ยแท็กต้องทำอย่างนั้นต้องทำอย่างนี้
ไม่มีฮะพ่อแม่ผมไม่เคยบังคับผมเลยเขาแค่หนักใจเรื่องนึงว่าถ้าไม่เอาอะไรสักอย่างเลยเนี่ยไม่ได้แค่ว่าต้องเลือกอะไรหน่อยบ้างถ้าไม่ตั้งใจเรียนก็ต้องทำงานถ้าไม่ทำงานก็ต้องกลับมาตั้งใจเรียนอะไรเงี้ย
แล้ว
ครับ
ที่บอกว่า เราต้องไปเริ่มเรียนใหม่คือเรียนอะไรยังไง
ก็ตอนนี้ผมเนี่ยจริงๆเดือนที่ผ่านมาผมแบบพอผมไม่ได้เป็นทหารแล้วเนี่ยแล้วก็กลับมาเนี่ยก็พยายามจะหาอะไรที่เรียนแล้วแบบตรงกับเราแต่พอถึงจริงเนี่ยมีอยากพอจะไปเรียนดนตรีจริงปุ๊บก็ เวลาไม่ได้เพราะว่าต้องถ่าย4 วันต่ออาทิตย์เนี้ยเวลาดนตรีก็ไม่ได้พละ ที่รามก็ไม่ได้อีกอะไรเงี้ยก็ผมว่าคงต้องกลับไปเรียนรัฐศาสตร์เหมือนเดิมใช่
คือเริ่มต้นปีหนึ่งใหม่เลย
อืมใช่ครับผม
อืมแล้วอย่างนี้ผู้ใหญ่ทางค่ายเก่าได้มีแบบว่าเรียกเราให้ไปทำงานด้วยไหมคะ
ฮะ ไม่ค่อยมีครับใช่ไม่มี
บอกปัดไปเลยหรือเปล่า
อะไรนะฮะ
เราบอกปัดไปเลยหรือเปล่า
เปล่าจริงๆผมแบบไม่เหมือนที่บอกผมไม่ได้ทำอะไรเลยตอนนี้มีอันนี้อันเดียวแล้วก็อันอื่นไม่ทำแน่นอน
ก็เหมือนว่า ที่เก่าๆก็ไม่ได้เรียกเราเอาส่งป้อนงานให้เราแล้ว
ใช่ครับผมใช่ใช่
แล้วเราก็ไม่ได้มีติดสัญญาที่ไหนเลย
ไม่มีเลยใช่ตอนนี้ผมไม่ได้มีสัญญาที่ไหนผมว่าไม่มีสัญญาไม่ได้อยู่แล้วเป็นคนแบบว่าแบบ นิดนึงอะไรเงี้ยใช่